เย้กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคย มีตั้งสองชิ้นสตูดิโอ สวัสดีครับทุกคนเป็นไงกันบ้างไม่ได้เจอผมกันนานเลยทีเดียว วันนี้เราก็กลับมาพบกับ Skibidi พากย์ไทยอีกเช่นเคย ซึ่ง อี พี นี้ก็จะเกี่ยวกับ Skibidi Toilet season ยี่สิบห้า ฉากเพิ่มเติม โอเค ถ้าทุกคนคิดถึง Skibidi พากย์ไทยกันก็ช่วยกันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ อี พี หน้าจะได้ออกมาเร็วๆ อ๋อและอีกเรื่องหนึ่งบางตัวละครจะเสียงเปลี่ยนไปนะครับด้วยเวลาที่ผ่านไปนาน ผมอาจจะจำไม่ค่อยได้ว่าเสียงตัวนู้นตัวนี้มันทำยังไง ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย หรือว่าจะเปลี่ยนแปลงมากก็ต้องรอคอยติดตามในอนาคตนะครับเพื่อนๆ แต่ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ และผมก็ต้องขอพูดในนาที่นี้เลยว่าผมคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะครับ ที่ไม่ได้เจอกันมานาน งั้นไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปรับชมกันเลย yeah!
เคที่ แคท นี่ เธอโอเคไหม
เดฟเหรอ
อาการดูไม่ค่อยดีนะ
ไม่เป็นไรฉันโอเคดี
เธอลุกไหวไหม
ได้ฉันพอไหวอยู่
เธอน่ะหมดสติไปนะ มีบางอย่างร้ายแรงเกิดขึ้น เราต้องรีบออกไปจากที่นี่กัน
โอเค คุณคิดว่านี่เป็นเพราะการทดลองครั้งใหญ่งั้นเหรอ
ตอนนี้ระบบมัน overload หมดแล้ว มีแค่สิ่งเดียวที่จะทำให้มันเกิดขึ้นได้ ถ้าไม่ดี
นะนั่นเลือดเหรอ เดี๋ยวก่อนนะ ทุกคนไปไหนกันหมดแล้ว
ถ้าไม่ออกไปแล้ว ก็คงซ่อนอยู่สักที่
นั่นมันอะไรน่ะ
ดูนั่นสิ ตรงนั้นไฟฟ้ายังทำงานอยู่ ลองไปดูทีว่าเธอจะเจอคนอื่นๆอีกไหม ลองติดต่อคนข้างนอกดู
แล้วคุณล่ะเดฟ
ฉันจะไปดูที่ห้องทดลองว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรขึ้นกันแน่
ฮะ เดี๋ยวสิ มีเหตุผลหน่อย แต่ห้ามอันตรายล่ะ
เธอได้ยินแล้วนี่ บางคนอาจจะตกอยู่ในอันตรายก็ได้ ฉันจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังแม้แต่คนเดียว และไม่สนด้วยว่ามันจะอันตรายหรือไม่
แต่ฉันแคร์เธอนะ
ไม่ต้องห่วง ทุกอย่างจะโอเค ฉันสัญญา
พอจะรักษาได้ไหม ถ้าจะให้หมอพูด อาการหนักเอาเรื่องเลย แต่หมอจะพยายามทำเต็มที่นะ เดี๋ยวนะปิดเครื่องก่อน มีบางอย่างไม่ถูกต้อง มันไม่ควรเป็นอย่างนี้สิ พอดีฉันติดธุระต้องไปสาสารต่อ ฉันขอฝากพวกนายด้วยนะ
คือว่าพอจะรักษาเขาได้ไหม
คงต้องให้เวลาเขาหน่อย ปล่อยฉันดิบอกให้ปล่อยฉันไง ลูกพี่
ใจเย็นซะ นายต้องกลับไปอัปเกรดก่อน
ปล่อยนะไอ้พวกอาหารโตทอยเลต เป็นไงกันครับ ดูจบแล้วรู้สึกยังไงกันบ้าง ผมก็ต้องชี้แจงตรงนี้ก่อนนะครับว่า Skibidi Toilet Season ยี่สิบห้า เนี่ยมันค่อนข้างจะยาวมากเลย ผมก็เลยต้องแบ่งเป็น part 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 นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งคือผมไม่ได้พากย์ Skibidi Toilet มานานมากๆแล้ว หนึ่ง ปีเต็มๆเลย ก็ต้องมาบอกเพื่อนๆในนาที่นี้ด้วยนะว่าผมอาจจะยังไม่ได้พากย์ part ล่าสุด ผมก็จะค่อยๆไล่จาก part หลังค่อยไป part ล่าสุดที่ผมยังไม่ได้พากย์นะทุกคน แล้วก็ผมมีเรื่องที่อยากจะสอบถามเพื่อนๆคือว่าไอซีซั่นยี่สิบห้า เนี่ยมันจะมีตอนที่ผมพากย์ไปแล้ว
ลูกเล่นเยอะนะไอแอสโต หน่วยสองหลบเร็ว มันจะมีการรีเมคเปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่นิดนึง ตรงนั้นเพื่อนๆอยากจะให้ผมกลับไปแก้การพากย์ใหม่ไหม หรือว่าข้ามฉากนั้นไปเลย แล้วเอาไปเก็บแค่ตอนฉากพิเศษที่เพิ่มมาอย่างเดียว ไม่ต้องกลับไปพากย์ใหม่ก็ช่วยกันพิมพ์กันใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับ จะได้รู้ว่าเพื่อนๆอยากจะดูละเอียดมากไหมนะครับ โอเค ช่วยกันกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับ เย้